สวัสดีจ้า มาจ้าพี่น้องจ้าวันนี้จะพามากินก๋วยจั๊บจ้าพี่น้องจ้าก๋วยจั๊บสดน้ำฮ้อนๆ มื้อนี้อาจจะกินเป็นก๋วยจั๊บราชาก๋วยจั๊บอุบลจ้าพี่น้องจ้า เปิดหอมหอม มาจากแซ่บๆน้ำอ่ะ อืม แซ่บมาเด้อแซ่บๆน้ำอ่ะ เส้นเหนียวมากฮ้อนๆอยู่จ้ะ อืม แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะน้ำซุปหอมหอม อืม น้ำซุปนัวนัวจ้ะ แซ่บแห้ง ราชาก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บเส้นสดอุบลจ้ะ อืม อ่างมักน้ำซุปน้ำแห้งน้ำซุปมันนัวนัวกลมกล่อมหลายจ้ะ แคบหมูย้อนข้าง หมูยอ อืม แซ่บอีหลี อืม จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้แล้วจ้ะพี่น้องจ๋าจะมีน้ำซุปมีเครื่องมาให้ครบ ข้างหม้อห่อนกับต้มเลยกินได้เลยค่ะ แซ่บคัก อืม อืม แซ่บ นัวครับ มีติดบ้านไว้นี่อุ่นใจจ้ะพี่น้องจ้าขันหิวกะข้างน้ำ ต้มกินเลย แซ่บแห้ง อืม เลือด เลือดไก่ คะแนนเต็มสิบ ให้เก้าจุดเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จ้ะแซ่บ แซ่บแห้ง อืมแซ่บคัก ผู้ใดอยากกินอยากซิมเลยพี่น้องจ้าอาจจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คลิปนะพี่น้องจ้าคันต่อต่อกายุตะกร้าสีเหลืองใต้คลิปจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้จะขอโตแล้วเอ้ย <laughs> ขอโตลาเด้อพี่น้องจ้า คลิปหน้ามือไม่พอกันไหมเด้อพี่น้องจ้าฝากให้กำลังใจอังด้วยการกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้อังอ่านนำเด้อพี่น้องจ้าขอบคุณค่ะ